โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับ กับเกม FIFA Online สี่ นะฮะ โหมด Manager ครับ ซึ่งเป็นคลิปแจกแผนโหมด Manager อีกครั้งหนึ่งครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าแผนทุกแผนที่ทำขึ้นมานะฮะ เอาแค่ให้ขึ้นโปรผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้ทำขึ้นมาให้ไปถึง challenge กัน แต่ถ้าสมมติทีมใครเข้ากับแผนมันก็ไปถึง challenge เองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกแผนไม่สามารถใช้ได้กับทุกทีมนะฮะก่อนอื่นเลยนะ ทุกทีมไม่สามารถใช้กับทุกแผนได้เช่นกันครับ นักเตะแต่ละตัวแค่พลาดกันตำแหน่งเดียวการเล่นออกมาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไป ปรับไปใช้กันเอาเองนะ ซึ่งแผนนี้ครับเป็นแผนที่เน้นการสวนกลับนะ แทงบอลนะฮะ เกมเร็วนะฮะ ซึ่งผมหลังจากที่คลิปที่ก่อนหน้านั้นที่เป็นคลิปแรกๆที่ผมบอกนะครับว่าผมลองแผนมันก็ตกมาอยู่โปรหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็ปรับไปปรับมาตอนนี้ผมเพิ่งปรับนะฮะ แล้วมันก็ ขึ้นมาเป็น World สาม ซึ่งเป็นการเล่นที่แพ้เกมแรกเลยแล้วผมชนะ ห้า นัดรวดนะฮะเนี่ยห้า win นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเพิ่งมามาจูนแผนลงตัว อ่าครั้งนี้นะฮะ ซึ่งสองครั้งนี้ผมใช้สวรรค์ชั้นเจ็ดผสมกับแผนเกมเร็วที่เพิ่งเคยลงไปเมื่อก่อนนะฮะ แต่อันนี้แผนเพิ่งมาลงตัวแล้วผมต้องดูก่อนนะฮะว่าจะไปถึงขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับนะ โอเคครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ แผนนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะรีบขึ้นอ่า World สามนะครับ ซึ่งมันก็มาจบที่ World สองนะฮะ อย่างที่เห็นกันนะ ซึ่ง ต้องมาบอกก่อนนะครับว่าแผนทุกแผนนะ อย่างที่บอกเวลาแจกแผนผมก็จะบอกเสมอว่าแผนทุกแผนไม่สามารถใช้ได้กับทุกทีมนะฮะ เราไม่สามารถที่จะพาทุกทีมไปถึงฝั่งฝันได้นะ มันขึ้นอยู่กับตัวนักเตะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าควรจะใช้นักเตะแบบไหนมันถึงจะเข้ากับแผนนี้แบบจริงจัง เพราะว่าผมปั้นขึ้นมาเพื่อทีมผมนะครับ เรามาดู เอ ไอ กันก่อนครับ การตั้งค่า เอ ไอ เนี่ยผมใช้เป็น custom นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนักเตะผมใช้เป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมนะ แล้วก็เพื่อรักษาทิศทางนักเตะผมใช้เป็นปานกลางนะฮะ ช่วยส่งบอลหรือว่า แทงทะลุช่องหรือว่าปรับทิศทางการยิงผมเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับทิศทางการยิง เป็น กำหนดเองหรือปานกลางเนี่ยนะ หรือว่าแทงทะลุช่องเป็นแบบกำหนดเองเนี่ย มันจะจ่ายไม่ค่อยตรงเพื่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็ยิงไม่ค่อยเข้าด้วย ใช้เป็นอัตโนมัตินี่แหละครับ คมที่สุดแล้วนะฮะ การส่งบอลแบบนี้ ส่วนเปิดบอลเนี่ย ถ้าเราเปิดแบบอัตโนมัติ มันจะเน้นเปิดเข้าไปที่ เปิดเข้าไปที่มือผู้รักษาประตูมากกว่าหัวเพื่อนนะ อืม เพราะว่ามันเป็นการอัตโนมัติ ไม่รู้ว่าอัตโนมัติแบบไหนของมันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะใช้เป็นกำหนดเองกันนะ ซึ่งมันจะแม่นขึ้นมามากกว่านะฮะ แม่นขึ้นมามากกว่านะ ส่วน การจ่ายแทงทะลุช่องเนี่ยใช้เป็นอัตโนมัตินั่นแหละครับนะ แล้วก็ส่วนควบคุมความเร็วผมปิดเอาไว้นะฮะซึ่งค่า เอ ไอ ก็ตั้งตามนี้นะส่วนแผนเนี่ย แผนการยืนเนี่ย มันจะเหมือนกับแผนสวรรค์ชั้นเจ็ดนะแต่ว่าผมไป ไปทำไปทำแท็กติกทีมมาใหม่ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับแผนนี้นะจุดจุดอ่อนของมันหลักๆเลยเนี่ยนะจุดอ่อนที่เห็นหลักๆเลยก็คือเป็นการที่แบบว่าถ้าสมมติบุกบุกไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าบุกได้อะมันจะได้ประตูเรื่อยๆนะสอง สองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกก็มีนะแต่ถ้าสมมติไม่ได้เลยคือแพ้ทางแบบแพ้ก็แพ้เลยนะฮะซึ่งมันเป็นแผนที่บอกว่าไม่ต้องไปลุ้นอะไรกับมันมากครับนะผมอยากให้ใช้ขึ้นมา ขึ้นมาสักโปรกันก็โอเคแล้วครับนะซึ่งเป็นแผนที่เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องเฝ้าทีมนะเพราะคุณเฝ้าอ่ะถ้าคุณเฝ้านะจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณเฝ้ามันจะเกิดความเครียดขึ้นเพราะแผนมันเล่นมั่วมากนะครับนะ ความเร็วเกมครับเจ็ดสิบห้าครับการส่งบอลเจ็ดสิบห้าชื่อแผนแทงบอลสวนนะสวนอะไรก็ช่างมันแล้วกันครับแล้วก็ การยืนตำแหน่งเป็นอิสระนะครับนะเพื่อให้เวลาเกมรับเนี่ยเวลามันเข้าเข้าบอลกันเนี่ยอีกตัวหนึ่งมาซ้อนได้ตามอาอาจจะไม่ได้ยืนตำแหน่งตามนั้นคือตัวไหนที่เข้าถึงก่อนก็วิ่งมาแย่งบอลเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับส่วนการส่งบอลนะฮะใช้เป็นห้าสิบเจ็ดนะเปิดบอลห้าสิบเอ็ดครับเข้าทำเก้าสิบสี่นะแล้วก็การยืนตำแหน่งเกมรุกเนี่ยเป็นตามแผนเพราะเกมไวนะฮะเกมไวแล้วก็เน้นที่จะขึ้นไปจบเนี่ยผมต้องการให้กองหน้าที่มันอยู่ในแนวหน้าเนี่ยไม่วิ่งสลับมากนะครับคือให้มันขึ้นมาตรงกลางกันนะเดี๋ยวดูแท็กติกนักเตะก็จะเข้าใจเองนะครับว่าทำไมถึงต้องใช้เป็นตามแผนนะส่วนการกดดันเนี่ยใช้เป็นเจ็ดสิบห้าครับการประกบเจ็ดสิบห้าแล้วก็บีบพื้นที่ห้าสิบครับแล้วเป็นกับดักล้ำหน้านะฮะ ซึ่ง เจ้าแผนนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกครับถ้าสมมุติว่าเราจะนั่งเฝ้านะเป็นแผนนี้เป็นแผนที่ทำมาเพื่อไม่ต้องนั่งเฝ้านะครับเพราะว่าถ้าคุณนั่งเฝ้าดูมันเล่นเนี่ยคุณจะเครียดนะเพราะว่า มันขึ้นเกมไม่ว่าจะเป็นริมเส้นหรือตรงกลางเนี่ยมันก็ขึ้นของมันแบบเกมเร็วนั่นแหละครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการตบเข้ากลางมาเพื่อจบสกอร์ ในทรงกลวยเข้ามาตรงนี้มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะเข้ากลางเนี่ยค่อนข้างที่จะ โหดในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับแผนนี้แต่ว่าถ้าสมมตินักเตะไม่เข้าเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะว่านักเตะตัวไหนควรจะเป็นอะไรนะ ไปพูดถึงถึงแท็กติกนักเตะดีกว่าครับ แท็กติกนักเตะเนี่ยนะอย่างที่บอกครับเน้นเข้ากลางนะเอากองหลังก่อนครับหนึ่ง สามนะฮะขึ้นหนึ่งลงสามนะฮะคอยที่ริมเส้นแล้วก็เป็นสกัดกั้นการส่งบอลนะฮะ แล้วก็ อ่า แบ็คเนี่ยเหมือนเดิมครับเป็นขึ้นหนึ่งลงสามครับรักษาที่รักษาแนวหลังเมื่อบุกแล้วก็สกัดกั้นการส่งบอลทั้งสองตัวนะฮะส่วนกลางรับผมใช้เป็นหนึ่ง สามเหมือนกันครับนะคอยที่ริมเส้นนะฮะแล้วก็ตั้งรับมาตรฐานสกัดกั้นการส่งบอลนะ กองกลางเนี่ย มิดฟิลด์ตัวกลางผมใช้เป็น สาม สาม เลยนะแล้วก็แทงทะลุช่องครับรักษาตำแหน่งสกัดกั้นการส่งบอลและรอจังหวะโต้กลับคือจะเน้น เคลื่อนที่เนี่ยเข้าไปในกรอบเขตโทษนะจะไม่ค่อยออกมาริมเส้นกันมากเท่าไหร่ครับนะฮะ ส่วนกลางรุกก็เป็น สามสอง ครับแทงทะลุช่องรักษาตำแหน่งสกัดกั้นการส่งบอลแล้วก็ช่วยเหลือกองหลังนะฮะ ประมาณนี้นะส่วนปีกซ้ายเนี่ยเหมือนเดิมครับจะเป็น สามสอง นะแทงทะลุกองหลังรอที่ตำแหน่งปีกสกัดกั้นการส่งบอลแล้วก็สร้างโอกาสการเล่นแบบสมดุลแล้วก็ช่วยเหลือกองหลังซึ่งตัวนี้นะเป็น key man ในการขึ้นเกมทางด้านริมเส้นด้านนี้เลยนะครับเพราะแกจะอยู่ในตำแหน่งเนี้ย ตลอดเวลานะจะไม่ตัดมานี่เลยนะซึ่งจะอยู่ตรงนี้โซนนี้จะเป็นโซนอันตรายของแกนะส่วนเมสซี่เนี่ยจะเป็นคนทำเกมรุกโซนนี้นะฮะโซนนี้ครับ รวมไปจนถึงแถวนี้เลยครับสำหรับเมสซี่นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตำแหน่งนี้จะต้องเก่งที่สุดนะฮะ ส่วนกองหน้าครับหลุยส์ซัวเรสครับเป็น หนึ่งสาม นะฮะ หนึ่งสาม ทั้งคู่นั่นแหละครับเหมือนกันเดะเลยครับเจาะทะลุกองหลังประกบตัวสกัดกั้นการส่งบอลแล้วก็เน้นแทงทะลุช่องซึ่ง แท็กติกนี้เน้นการเล่นบอลเร็วแล้วก็สวนกลับนะครับแล้วก็เล่นการแทงทะลุเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นนะฮะกองหน้าทั้งสองตัวต้องมี skill อ่า tie the base offside trap นะฮะซึ่งเป็น skill ที่เอาชนะกับดักล้ำหน้าได้ดีนะควรจะมีอย่างยิ่งเลยนะถ้าไม่มีเนี่ยเกมมันจะขึ้นยากนะครับเพราะอย่างที่บอกนะแท็กติกนี้เป็นแท็กติกที่ไม่ได้เน้นความชัวร์ในการในการขึ้นเกมนะการเข้าทำโคตรไม่ละเอียดเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูครับ ดูแท็กติกทีมอีกครั้งการเข้าทำอ่ะเก้าสิบสี่อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าคุณปรับเข้าทำร้อยหรือปรับเข้าทำหนึ่งเนี่ย การปรับเข้าทำหนึ่งไม่ได้หมายความว่ามันจะมันจะแบบว่าไม่จบสกอร์เลยหรือไม่จบสกอร์ในจังหวะเสี่ยงเลยหรือหรือการปรับเข้าทำร้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะยิงทุกครั้งทุกจังหวะที่ยิงนะแต่การเข้าทำตรงนี้มันหมายความว่าหมายถึงการความละเอียดในการเข้าทำครับหมายความว่าถ้าสมมุติว่ายิ่งการเข้าทำคุณน้อยเนี่ยนะฮะนักเตะจะวิ่งเข้าหากันมากขึ้นครับ นักเตะจะวิ่งเข้าหา จะวิ่งเข้าหากันมากขึ้นนะฮะนักเตะจะวิ่งเข้ามาหากันมากขึ้นช่วย support กันมากขึ้นแต่ถ้าการเข้าทำหนึ่งร้อยเนี่ย นักเตะจะเล่น อยู่ในตำแหน่งของตัวเองมากขึ้นและเน้นการมันจะเหมาะกับเกมที่ส่งไกลมากกว่านะฮะสมมติการเข้าทำเยอะอย่างเงี้ยนะฮะดูสังเกตดูครับนักเตะจะไม่เข้าทำละเอียดนะเพราะฉะนั้นการจบสกอร์มันก็จะมีผลเหมือนกันครับนะเนี่ย มันให้ให้กันแล้วก็ยิงนะส่วนอันนี้จะละเอียดมากขึ้นนะอาจจะมีการส่งหน้ากรอบเขตโทษมากขึ้นซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจถูกแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับมันคือความละเอียดในการเข้าทำซึ่งแผนเนี้ย อ่ะการเข้าทำมันไม่ละเอียดนะเก้าสิบสี่ซึ่งไอ้เก้าสิบสี่แล้วความเร็วเกมเจ็ดสิบห้าการส่งบอลเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นส่งไกลมากเป็นพิเศษนะฮะแต่การเปิดบอลเนี่ยห้าสิบเอ็ดเนี่ยพูดถึงการเจาะเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเข้ากลางซะส่วนใหญ่มันจะมีการขึ้นเกมริมเส้นด้วยนะฮะแล้วแต่ส่วนใหญ่จะตบเข้ากลางมาเพื่อจบสกอร์นะฮะ อันนี้เป็นแผนที่ ต้องบอกเลยว่าการเข้าทำโคตรไม่ละเอียด ซึ่งไอ้โคตรไม่ละเอียดของมันนี่แหละครับ มันมีจุดอ่อนและจุดดีในตัวมันก็คือว่าถ้าสมมติตั้งแท็กติกตามนี้นักเตะมันวิ่งไปข้างหน้าได้ดีเนี่ย แล้วเจอกับแผนที่เราได้เปรียบเนี่ยนะฮะ มันจะทะลวงกองหลังแนวรับของเขาได้แบบรัวๆเลยนะครับ แล้วมีโอกาสจบสกอร์เยอะนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเกมไหนที่เจอเกมตึงแล้วบุกไม่ได้ก็คือจบสกอร์ไม่ได้เลยนะ แผนนี้คือมันจะมั่วมากนะสำหรับทีมที่เราเจาะไม่เข้านะครับนะ อย่างที่บอกนะ กองหน้าสองตัวต้องมี skill เจาะทะลุกับดักล้ำหน้านะครับ ส่วนตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะสำคัญมากกว่าตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ขอให้เร็วแล้วก็หาช่องดีแล้วก็จบสกอร์คม แต่ตำแหน่งนี้มันควรจะเป็นตำแหน่งที่เสียบอลยากโดนกระแทกไม่ปลิว เพราะมันต้องเจอกับกองหลังไม่ว่าจะเป็นกองหลังตัวกลางตัวนี้แล้วก็แบ็คขวาตัวนี้นะ เผลอๆจะโดน กองกลางตัวรับหรือกองกลางเขาตัวนี้บีบ ซึ่งตัวนี้จะถูกล้อมกรอบถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะ สามสี่ ตัว ซึ่งตัวนี้ควรจะเอาตัวรอดได้ดี แล้วก็ไม่ไม่โดนชนกระเด็นง่ายๆนะครับ เพราะเขาเป็นตำแหน่งที่ต้อง ต้องมีส่วนร่วมกับเกมแนวนี้ โซนเนี้ยเยอะอืม อย่างหลุยส์โซเรสค่อนข้างตอบโจทย์เพราะแกเสียบอลค่อนข้างยาก แล้วก็ตัวแกไม่ได้เล็กนะครองบอลดีกว่านะฮะ ถ้าโดนชนเนี่ย ถ้าแผนเนี่ยผมเอาบูตาเกนโยมาเล่นเนี่ยไปข้างหน้าได้ดีกว่าหลุยส์โซเรส แล้วก็มีความเร็วกว่า แต่จังหวะบูตาเกนโยโดนชนเนี่ยแกค่อนข้างที่จะหายบ่อยนะ แต่หลุยส์โซเรสแกจะเอาอยู่มากกว่าครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เร็วเท่า แต่ก็ตอบโจทย์ในแผนนี้มากกว่าครับ ลีนิเกอร์หลุยส์โซเรสต้องมี skill หาช่องนะ ต้องมี skill หาช่องสองตัวนี้ ไอปีกตัวนี้เนี่ยถ้ามี skill หาช่องด้วยจะดีมาก แต่ว่าอยากให้มี skill playmaker ด้วย แล้วก็เป็นคนที่เปิดบอลแม่นนิดนึงนะฮะ ถนัดเท้าซ้ายด้วยจะดีมาก แต่ถนัดเท้าขวาก็โอเคครับ ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะ แต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขอให้ มี skill เลี้ยงบอลสัก skill หนึ่งไม่ว่าจะเป็น speed dribbler หรือว่าเป็น tactical dribbler ก็ได้ครับนะ แล้วก็ยิงไกลดีๆหน่อยละกันนะสำหรับตำแหน่งนี้นะ แล้วก็เร็วนะฮะส่วนตำแหน่งนี้เนี่ยขอให้เป็นคนที่เก่งแบบเก่งที่สุดในทีมที่มีเลย เอาให้เป็น ซี เอ เอ็ม ที่เก่งที่สุดในทีมนะฮะ ต้องเป็นตัวที่มี skill Playmaker มี skill Long Shot Taker และมี skill เลี้ยงบอลสัก skill หนึ่งไม่ว่าจะเป็น Speed Dribbler หรือ Tactical Dribbler ก็ได้เอาให้เอาตัวรอดได้ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งตำแหน่งนี้ต้องเป็นตำแหน่งที่เอาตัวรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงบอลหนีคู่ต่อสู้ เลี้ยงบอลหนีเพื่อสร้างโอกาสให้เพื่อน หรือว่ายิงไกลจบสกอร์เองตำแหน่งนี้นะฮะต้องเก่งนะต้องเก่งนะ ถ้าจะเล่นแผนนี้ตำแหน่งนี้ขอให้เก่งเลยแล้วครับเมสซี่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่มันก็เก่งที่สุดที่ผมมีแล้วล่ะนะฮะ เอามาราโดน่ามายืนยังเล่นไม่ได้นะตำแหน่งนี้นะมาราโดน่าขยับมาเล่นตรงนี้นี่ค่อนข้างมีชีวิตชีวามากขึ้นนะส่วนเมสซี่ทำตรงนี้ได้ตอบโจทย์แล้วล่ะนะฮะ แต่การแทงบอลของเมสซี่ยังไม่แม่นเท่าไหร่นะฮะส่วนตำแหน่งนี้เนี่ยขอให้เป็นตำแหน่งที่เข้าปะทะได้ดีนะฮะแล้วก็เอาให้มี playmaker ด้วยนะฮะและ long shot taker ด้วยนะสอง skill นี้สำคัญสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะแล้วก็มีความอึดอย่างน้อยเนี่ยความอึดเวลห้าเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า แปดสิบห้า นะควรจะมีความอึดเยอะๆเลยเพราะวิ่งตลอดนะฮะตำแหน่งนี้ถ้าอึดด้วยก็ดีนะเพราะต้องช่วยเกมรับด้วยครับแต่ตำแหน่งนี้สำคัญคือ คือเป็น key man ของแผนเลยไม่ว่าจะเป็นเกมรุกนะฮะหรือว่าการการดึงจังหวะเกมตรงกลางการคุมจังหวะเกมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวะเกมรับเนี่ยตำแหน่งสโคเนี่ยทำต้องทำทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นความอึดต้องมีนะความครบเครื่องต้องมีนะสโคอาจจะตอบโจทย์ไม่มากที่สุดแต่ว่าตอนนี้มันดีที่สุดที่ผมมีนะฮะซึ่งสโคก็โอเคแหละนะยิงไกลดีนะฮะแล้วก็สร้างสรรค์เกมได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ใช้แกไปก่อนนะฮะส่วนตำแหน่งนี้ครับ แนะนำให้เป็นใช้เปอร์ตีแล้วกันครับเพราะว่าเพราะว่าเปอร์ตีเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลเติมเกมรุกหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลเข้าหากรอบเขตโทษหรือว่าส่งให้เพื่อนนะแล้วเป็นการสกัดบอลเนี่ยเปอร์ตีทำค่อนข้างดีครับแล้วตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ได้จบสกอร์บ่อยด้วยนะฮะเพราะว่า เน้นการยิงไกลเป็นพิเศษเลยนะตำแหน่งนี้ขอให้มี long shot taker แล้วกันครับนะฮะแล้วก็ขอให้เป็นเปอร์ตีแล้วกันนะไม่ขออะไรมากนะขอเปอร์ตีก็ได้นะฮะถ้าไม่มีเปอร์ตีก็เอาเปอร์ตีแล้วกันนะฮะถุย <laughs> โอเคขอโทษครับนะไม่ไม่ได้ตั้งใจจะกวนอะไรนะฮะก็ขอให้เป็นเปอร์ตีแล้วกันตำแหน่งนี้เพราะผมใช้เปอร์ตีแล้วค่อนข้าง work นะฮะ ถึงใช้วิเอล่าเนี่ยวิเอล่าถ้าเป็นตัวตัว เอ็น เอช ดี เหมือนกันเนี่ยวิเอล่าจะยิงไกลไม่ค่อยดีนะยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าเปอร์ตีเพราะฉะนั้นใช้เปอร์ตีเถอะครับนะ ส่วนถ้าเป็นตัวอื่นก็ขอให้มี long shot taker แล้วกันนะฮะส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ ก็ตามนั้นแหละครับตามแบ็กแบ็กมาตรฐานนะขอให้เล่นเกมรับดีในระดับหนึ่งนะฮะดีในระดับหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับแบ็กสองข้าง status นี่เวลาการยืนแบ็กนี่ไม่อยากจะให้หลุดต่ำกว่า แปดสิบสักสองตัวนะเพราะว่าเวลาไป rank สูงๆแล้วมันจะลำบากนิดนึงนะกองหลังก็ กองหลังก็เลือกเอาครับนะใช้คนที่คิดว่าดีที่สุดแล้วกันเพราะว่าตำแหน่งแนวรับเนี่ยผมจะไม่แนะนำอะไรมากครับเพราะว่า key หลักๆเลยคือมันจะเป็นพวกตัวรุกขึ้นไปกองกลางขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้แผนออกมาประสบความสำเร็จนะฮะซึ่งอย่างที่บอกนะครับแผนทุกแผนไม่สามารถใช้ได้กับทุกทีมนะฮะนักเตะที่ควรจะเอามาเล่นในแผนนี้ควรจะเป็นนักเตะแบบเดียวกับที่ผมแนะนำเพราะผมปั้นขึ้นมาเพื่อให้ทีมผมมันกลับขึ้นมา World สามนะแล้วมันก็โอเคแหละกลับขึ้นมาได้อย่างไวเลยนะแล้วก็ อย่างที่บอกครับจุดอ่อนจริงๆของแผนนี้คือเจาะไม่ได้คือไม่ได้เลยเพราะมันเล่นมั่วมากครับส่วนถ้าเจาะได้เลยมันจะเจาะได้เรื่อยๆนะสำหรับคนที่แพ้ทางเราแล้วแล้วเขาไม่เฝ้าจอแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเอาแผนนี้ไปใช้ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเพราะว่าผมทำขึ้นมาเพื่อเน้นให้คนที่ยังไม่ขึ้นโปรได้ขึ้นโปรแต่ของผมมันอาจจะโอเคนักเตะมันดีในระดับหนึ่งแล้วแหละมันก็เลยมาได้ถึง มันก็เลยมาได้ถึง World สองนะฮะซึ่งไม่รู้จะไปสุดขนาดไหนแต่ผมอัดไว้ตอน World สองก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะ fail นะฮะมูลค่าทีมตอนนี้ตัว เอ็น เอช ดี ราคาลงมูลค่าทีมก็อาจจะ drop ลงมากแต่มูลค่าทีมไม่ได้มีผลกับการเล่นเพราะนักเตะมันชุดเดิมนะผมไม่ได้ fix เรื่องมูลค่าทีมเท่าไหร่แต่เน้นที่ว่าโอเคแหละนะนักเตะมันอาจจะมูลค่าขึ้นขึ้นลงลงก็ช่างแม่งครับเพราะว่า status เขาอยู่เหมือนเดิมแต่ไอตัวที่โดนลบปีสิบเจ็ดที่โดนลบ boost เนี่ยอันนี้มีผลนะมีผลนะแบ็คผมโดนลบสองข้างเลยนะกองหลังอีกตัวหนึ่งนะฮะเมสซี่ที่โดนลบทุกอาทิตย์นะฮะ เอาละครับก็ นะ คือผมก็พูดอะไรยาวนิดนึงนะถ้าเป็นช่วงแจกแผนแต่ว่าอย่างที่บอกครับอยากให้ทุกคนอย่างน้อยก็ขึ้นโปรกันนะส่วนใครที่เอาไปใช้แล้วมันผิดหวังก็ต้องบอกว่าแผนนี้ค่อนข้างที่จะไม่การันตีนะฮะเพราะว่าขนาดตัวผมใช้เองผมยังไม่ดูเลยนะผมทำขึ้นมาแล้วปล่อยให้มันเล่นนะฮะปล่อยให้มันเล่นไปเลยครับอย่าดูนะแผนนี้อย่าดูแผนเกมเร็วแผนเกมสวนกลับนี่อย่าไปดูมันครับเพราะว่าถ้าเกมอึดอัดเนี่ยมันจะเล่นมั่วนะบางทีก็โยนสาดขึ้นหน้าบ้างบางทีก็เตะออกข้างบ้างบางทีก็ทำอะไรของมันก็ปล่อยมันไปครับปล่อยมันไปเอาเป็นว่าจัดนักเตะตามที่ผมแนะนำนะฮะแล้วก็ไปขึ้นโปรกันได้แล้วครับนะฮะสำหรับคนที่เอาไปใช้สมมติสมมติคนที่ใช้แผนเคาะบอลเคาะบอลอยู่เนี่ยอาจจะดูได้ปรับเกมแก้เกมได้แต่ถ้าเป็นแผนเกมเร็วอย่างนี้ผมไม่แนะนำให้ไปดูมันนะปล่อยแม่งครับนะปล่อยแม่งกดใครใช้ auto click อยู่ก็กด auto click แม่งไปเลยครับแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เป็นสาย auto click เพราะฉะนั้นผมก็กดทิ้งไว้แล้วผมก็ทำงานทำอย่างอื่นนะฮะซึ่งถ้าสาย auto click เนี่ยน่าจะน่าจะไม่น่าจะไม่ไม่หลุดโปรสามนะ ผมคิดว่านะผมคิดว่านะฮะก็ลองเอาไปใช้กันดูครับนะคนที่แผนเก่าดีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่ขึ้นโปรอยากเอาแผนสวนกลับนะครับกองหน้าเอ้ยมั่นใจว่ากองหน้าเราเร็วเนี่ยเอาไปใช้ดูครับนะเอาไปใช้ดูนะฮะ ก็แนะนำได้เท่านี้นะสำหรับแผน อย่างที่บอกครับอย่าไปซีเรียสมากนะแผนทุกแผนของทุกคนที่ทำแผนออกมามันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ทุกแผนนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ก็ถือว่าเอาไปใช้แล้วประสบความสำเร็จแหละนะมีส่วนน้อยที่ใช้แล้วไม่ค่อยเข้ากับแผนซึ่งบางทีผมก็เคยบอกไปแล้วนะว่าแนะนำว่าเอ้ยนักเตะกองหน้านี่ควรจะมี skill หาช่องนะก็เอาคนที่ไม่มี skill หาช่องมายืนแล้วบอกเฮ้ยแผนมันไม่ดีอะอะไรประมาณนี้คือกองกลางตัวรุกเนี่ยบอกว่าเอาเก่งๆหน่อยก็เอาแบบตัวไม่เก่งมายืนเนี่ย status แปดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแล้วมันจะได้ไหมครับกองกลางตัวรุกที่ status แค่นั้นครับมันต้องเป็นแผนที่ แผนที่ไม่ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะสูงนะคนที่เอาไปใช้เนี่ยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะสูงเพราะนักเตะควรจะเก่งนะฮะถ้านักเตะไม่เก่งเนี่ยเน้นแผนเคาะบอลเก่าๆอ่ะ work กว่าครับเพราะว่าอันนั้นจะมีโค้ชมาช่วยด้วยในเรื่องการส่งบอลการอะไรพวกนี้เราก็ ค่อยไปว่ากันแล้วกันครับส่วน ส่วนนักเตะเนี่ยอย่างที่แนะนำนะสมมุติว่าผมแนะนำให้เป็นแบบ สมมุติผมแนะนำตำแหน่งกลางรับเนี่ยขอเป็นเปอร์ตีแล้วกันนะฮะขอเป็นตัวที่มี long shot taker เพราะมันต้องยิงไกลใช่ไหมก็เอาแบบว่าเอาแบบตัวที่ไม่มีค่ายิงไกลมาเลยจบสกอร์ไม่ได้มาเลยแล้ว แล้วพอแกเติมขึ้นไปมันก็ยิงไม่เข้าครับคือโอกาสในการเข้าทำสมมติสิบครั้งในทีมคุณเปลี่ยนเป็นประตูได้สักกี่ครั้งนะฮะต้องลองสังเกตดูนะนักเตะมันไม่นักเตะมันไม่ถึงหรือนักเตะมันไม่เข้ากับแผนเลยใช้นักเตะแบบ มั่วๆซั่วๆลงมาในตำแหน่งแบบเอากลางรุกมาเล่นกองกลางเนี่ยแล้วเอากองกลางเนี่ยไปเล่นปีกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ก็นะช่วยๆกันหน่อยนะครับช่วยๆกันดูหน่อยนะฮะเพราะว่าบางทีจัดนักเตะมั่วเหลือเกินนะเอา เอาหน้าต่ำที่ไม่มี skill หาช่องไปเล่นหน้าเป้าเนี่ยบางตัวมันก็เล่นได้แหละแต่ส่วนใหญ่มันเล่นไม่ได้นะฮะมันเล่นไม่ได้นะก็ เอางั้นแหละนะตามนี้เลยครับนะฮะบ่นนิดนึงเอาเป็นว่าลองไปใช้กันดูนะสำหรับผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแท็กติกนักเตะอีกครั้งหนึ่งอะ ใครไม่ทันก็ pause ดูครับนะ แต่คงจะทันแหละว่าผมพูดโคตรนานเลย <laughs> โอเคนะ ตามนี้ครับ ส่วนแท็กติกทีมนะฮะเป็นแผนแทงบอลสวนนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่แค่เวอร์สองอยู่นะ ผมไม่ได้หวังอะไรกับแผนหรอก ผมแค่อยากจะไม่ให้มันหลุดเวอร์เฉยๆนะ ก็ลองไปใช้กันดูครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับผมขอฝาก channel ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และอย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขอแรงๆได้ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ